โอ้ เฮ้ครับ ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับ อยู่กับช่างต้นอีกแล้วครับ นี่ครับสมาชิกใหม่ครับ หน้ายาง <laughs> โอ้
มาแล้วมึงเห็นนะ
โอ้มันตัวที่ทมไปให้ละมุม
ฮะ
ยางทมละมุมเฮ้ยเบียมแบนฟอง ละมุมละมุม นี่ครับ
อยู่เก็บเป็นได้พอ
เน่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  ดูเครื่องฮะ เครื่องสิบสี่แรงฮะ
กำลังตักลัก
เนี่ยเครื่องตัวนี้เครื่องตัวนี้ประหยัดน้ำมัน
โมเลนี่เลย
เราหัวเลติด หึ ละเฮ้ย
ตี
ปลาเจงปลาโจลเลย
ตีพึ่งแต่พระเที่ยวแม่งหน่อย กูน่ะเดิมพระมัดเลยพระจุ่มกี่จะรุดใครรุดมันเตือนกี่
หนู ไม่ก็ได้กรมห้อง
ฮะ อีกันเฮ้ย
นี่ครับสมาชิกใหม่ครับผม ดูดูดู ก็ที่จริงก็มีเกียร์สองลูกอยู่แล้วนะเพิ่มล้อหลัง เนี่ยเพิ่มล้อรับน้ำหนักข้างหลังครับ ก็ได้ กี่เที่ยวแล้วไม่รู้เนี่ย นี่ แบบนี้ก็เท่ดีครับ นะ ดูเสียหมูเขาถ่ายลงแล้วแหละคันนี้ ดูเกียร์ นี่ครับเกียร์ อุ้ย ทำไมเกียร์ลูกหลังเล็กยังเกียร์อะไรโน่นนี่ ไม่ก็เกียร์ตุ้ยเลยเกียร์อุ้ย
เจ็ดสี่
ฮะ
เจ็ดสี่
เกียร์สี่ นู่นลุงน็อตบูท
เวียดไอ้เวียดไอ้เจ็บกระนองมือเลย
นี่เลย
อนุมาเลยมูซื้อซื้อ
โอ้
มัดมูได้
โอเกียร์เจ็ดสี่ครับตัวเล็กมาก เครื่องแสดง โอ้รอดูรอดูครับเนี่ย เดี๋ยวเล็กครับ แรงแน่ๆฮะรอชมความแรงครับผม ลูกหน้าของมิตซูอ่ะ โอ้ล็อกไว้เลยครับ ล็อกเกียร์ลูกสองไว้เลย น่าจะมีน่าจะเป็นอะไรสักอย่าง นะนะครับลูกเตะ ก็เชื่อมให้มันตรง วินล่างตัวนั้นครับ แล้วก็ทำน็อตดึงข้างหลังแล้วก็ยึดไว้ ตรงแกนโมเล่นั่นนะแกนลูกเตะ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็อย่าดึงอย่าดึงไปมากครับเดี๋ยว เดี๋ยววินล่างมันจะฟรีประมาณนี้พอดีครับ
ว่า ใช่เราก้อนงูว่ะ
แน่บอมประธานคนมูเอ็มเจอ
ตัวเตรียมลัง
ก้อนจะเนียนเนาะคนมู เอาเอาเอาหนักหน้า <laughs> แน่นอนไก่พุงระยะเด็ก เอาเดี๋ยวเปลี่ยนวินบนหน่อย เดี๋ยวจะใส่สี่นิ้วครึ่ง ตัวนี้มันห้านิ้ว วิ่งเร็วนะวันนี้วิ่งเร็ว โอ้ น่าทึ่งมากเลยครับเกียร์ลูกหลังนี่ เกียร์เจ็ดสี่ครับเพราะว่าเพิ่งได้รีวิวเป็นครั้งแรกครับคันนี้ ก็เมื่อก่อนว่าใส่เกียร์ลูกเล็กไม่ว่าจะแตกหรือเปล่า เนี่ยเนี่ยดูเลยครับใส่ได้ครับวิ่งได้ครับ แล้วก็บรรทุกได้จริงด้วย เอาแล้วครับเอาแล้วหนักหน้าครับ ต้องเพิ่มหน่อย สักคีบสองคีบแล้ว อ่ะเดี๋ยวเพิ่มข้างหลังอีกสักนิดหนึ่งอะ ลงมาก็เปลี่ยนวินบนนะ แล้วก็เดี๋ยวก็ เราดูแรงบิดคลิปหน้าฮะ โอ้เหลือเชื่อเลยครับคันนี้ เกียร์ลูกหลัง ฝากกดติดตาม สมาชิกใหม่เลยครับสวัสดีครับ